ต้อนรับชิบะตัวใหม่เข้าบ้านกันค่ะ เราตั้งชื่อให้เขาว่าซาโดะคุง ดูตาอ่อนๆแก้มป่องๆของเขาแซ่แค่เห็นก็หลงรักละจ้า เราไปเยี่ยมที่ฟาร์มตอนน้องอายุ 1 เดือนกับ 1 อาทิตย์นะคะ ดูแต่ละตัวสิหน้ายังกับลูกหมีเลย หลังจากเลือกเสร็จอีก 1 เดือนจะมารับนะจ๊ะ แล้วเจอกันอีก 1 เดือนนะซาโดะ 1 เดือนผ่านไปอย่างรวดเร็ว ครั้งนี้ได้มารับซาโดะแล้ว โตขึ้นเยอะเลยเธอ ตอนที่มารับน้องก็คืออายุ 2 เดือนกับอีก 1 อาทิตย์นะ ฮะ ไม่ใช่แค่ตัวสูงขึ้นผอมลง แต่นางดีดมากจ้า แต่ซาโดะทำตัวน่ารักมาก พอเชอรี่อุ้มนางนางก็นิ่งเลย ทางฟาร์มมีถ่ายรูปให้ด้วย น่ารักจัง
มาแล้วมาแล้วตัวใหม่ของเรา รักสายลมรักด้วยสายลมคือรักน้อง ที่เหอะสมาชิกใหม่อยากรู้อยากเห็น สมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่
เชอรี่จำไม่ได้แล้วความรู้สึกที่ได้รับน้องหมาตัวใหม่มันเป็นยังไง แต่ครั้งนี้เชอรี่ทั้งตื่นเต้น ดีใจ และตั้งใจมากที่จะฝึกให้เขาเป็นหมาที่เชื่อฟังในอนาคต เพราะเชอรี่เชื่อว่าการมีลูกหมาก็ไม่ต่างกับการมีลูกเลย ถ้าเราตั้งใจมีเขาแล้ว เราก็ต้องดูแลเขา หาสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา ฝึกให้เขาเชื่อฟังเราเหมือนที่ลูกเชื่อฟังแม่และเคารพแม่ค่ะ
อันนี้นะคะซาโดะก็ถึงบ้านแล้วพร้อมพี่สายลม
ทุกคนสามารถติดตามเรื่องราวของน้องซาโดะและสาระดีๆในการฝึกลูกหมากันได้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ